มีคนถามเข้ามาเยอะนะว่าครูอิ๊ดดี้ช่วงนี้ไลฟ์ถูกปิดกั้นขึ้นคำแจ้งเตือนสีแดงๆ ถูกจำกัดอายุในไลฟ์โอ้โห หลายคนเป็นกันมากอ่ะมาดูวิธีการแก้กันเลยครับ ให้เพื่อนๆมาที่หน้าช่อง TikTok ของเราเอง เสร็จแล้วกดปุ่มบวก เลือกคำว่าไลฟ์ ให้มาดูตรงนี้ครับ กดเลื่อนขึ้น ดูที่คำว่าการตั้งค่า เลื่อนขึ้นครับ มาดูที่คำว่าการควบคุมผู้ชม กดติ๊กให้มันขึ้นสีเขียว หลังจากนั้นกดตกลงครับ ตรงนี้คืออะไร หลังจากที่เรากดตกลงแล้วนะครับ TikTok จะมองว่าไลฟ์นี้เนี่ยจะถูกจำกัดไว้ผู้ชมอายุ 18 ปีขึ้นไปนั่นเองครับ ต่อมามาดูไลฟ์ถูกจำกัดเป็นเวลา 10 นาทีครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาดูที่การตั้งค่าเหมือนเดิม เลื่อนขึ้นบนสุดจะเห็นคำว่าการเผยแพร่เนื้อหากดเข้าไปครับ เสร็จแล้วกดติ๊กถูกให้ขึ้นสีเขียว และกดติ๊กแบรนด์ของตัวเอง แล้วกดบันทึกแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูคลิปนี้จบแล้วมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้นะ เดี๋ยวครูอิ๊ดดี้ทำคลิปตอบกลับให้ คลิปดีมีประโยชน์แบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ฝากแชร์และรีโพสต์ด้วยนะ สุดยอดอีหลี